ในที่สุดก็ฟื้นสักทีนะ ฉันชื่อแอดมา เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษจากสำนักงานวิจัยและสืบสวน เรื่องเหนือธรรมชาติหรือเรียกสั้นๆว่าบลิมก็ได้ เอาละฉันบาดเจ็บอยู่อะตอนพยายามช่วยแกนั่นแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเล่าเรื่องของแกให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ดูเหมือนอันนี้จะเป็นการเลือกว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นประวัติของเราเป็นแบบไหนนะ อันแรกนี่จะเป็นนักเพลาะกายก็คือจะมีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างทนทานนะ จะมีเลือดสูงสุดบวก 20 แต่ว่าสูญเสียพลังกายลง 10 ก็คือน่าจะเป็นค่าความแข็งแกร่งนะ ส่วนนักดับเพลิงเนี่ยเริ่มต้นด้วยขวาน1ด้าม แล้วก็สามารถสร้างของได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่จะเสียหายทันทีหากตาย โอ้ไม่นะ เนื่องจากเล็งปืนไม่ค่อยเก่งด้วย จึงใช้อาวุธปืนได้ยากลำบาก หรือเราจะเลือกเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยเหวี่ยงอาวุธได้รุนแรง แต่ไล่จับศัตรูไม่เก่ง โจมตีหนักหน่วงในการต่อสู้ระยะประชิดแต่เคลื่อนตัวได้ช้า ผมเคยเป็นรปภ.มาก่อนครับท่านอ๋อที่นี่จะเป็น safe house ชั่วคราว และจะใช้เป็นฐานปฏิบัติการของเราด้วยนะ ถึงทางสำนักงานได้แจ้งวางมาตรการป้องกันเอาไว้แล้วเพื่อกักกันเมืองดาฮา แต่ดูเหมือนว่ามันจะต้านได้อีกไม่นาน สถานการณ์เริ่มเลวร้ายลงเรื่อยๆแล้ว เอาละเราต้องรีบจัดการกับเหตุวิปริตนี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่มันจะแพร่กระจายไปมากกว่านี้ ตอนนี้มี artifact อยู่2ชิ้นที่จะช่วยหยุดเรื่องวิปริตนี้ได้ ทีมของฉันหาข้อมูลมาได้บ้างแล้วนะ แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ พวกเราไม่รอดกลับมากันเลย ฉันอยากให้แกนะไปนำกองลับพวกนั้นกลับมาให้ได้ แล้วเราก็จะมีหวังเรื่องหยุดเหตุการณ์นี้ให้ทันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปอ่ะเรียกได้ว่าตอนนี้ความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติอยู่ที่แกแล้วนะ ลองดูแผนที่บนโต๊ะสิ แกจะได้รู้ว่าแกต้องทำอะไรเอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Whisper Mountain Outbreak ก็ละเราต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ก่อน อันดับแรกเราต้องเดินมาที่แผนที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีภารกิจเดียวที่เปิดอยู่ตอนนี้คือที่ศาลาว่าการ เป้าหมายก็คือการเก็บกู้คอนเทนเนอร์ลับ อาจจะได้พบปืนด้วย นี่คือจุดขนถ่ายสินค้า โอ้ เอาละเราเลือกภารกิจเรียบร้อยครับท่าน อันนี้คือโจมตีโจมตีโอเค แถวนี้มีของให้เก็บไหมฮะเดี๋ยวผมขอทดลองก่อนปึ๊บไอ้นี่โจมตี เราสามารถกดค้างปึ๊บเพื่อหวดแรงๆ โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่นี่ไงนี่ไงสุดยอดหวดเปี้ยงหัวแตกไปดิน้องโอเคสามารถวิ่งได้ มีปืนมีปืนปืนใช้วิธีคลิกขวาแล้วยิงนี่นี่ ปืนมีไว้สำหรับฝึกซ้อมเท่านั้นโอเคส่วนนี้คือวิทยุสื่อสารโอเค แล้วก็มีเสื้อผ้าอุ้ยเราเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเฮ้ยอันดับแรกเราต้องเลือกหน้าตาที่มันหล่อเหลาเอาการเข้ากับเราก่อน มีให้เลือกแค่สีหน้าแฮะเฮ้ยชอบหน้ากากแฮะฉันจะใส่หน้ากากอันนี้ละกันนะเพื่อนนะส่วนชุด body รู้สึกไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่ฉันเอาประมาณนี้มีสนับแข้งสนับเข่าสีสันสีสันตัวฉันมันต้องแบบป้องกันเชื้อไวรัสนิดนึง สีเหลืองไง เยี่ยมมาพร้อมแล้วหัวหน้า ตรงนี้มีอะไรอีกเดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีโต๊ะทำงานนะตรงนี้เราสามารถสร้าง item ได้ เรียนรู้ skill จากตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นกล่องเก็บของครับผม แล้วก็นี่คือรถของบลิมไปได้เวลาออกไปทำภารกิจกันแล้วเพื่อน เอาละได้เวลาออกปฏิบัติการ แล้วตอนนี้เราอยู่ในศาลาว่าการแล้ว เราสามารถตรวจเช็คแผนที่ได้ จุดที่เราต้องไปก็คือจุดขนถ่ายสินค้า เราสามารถเลือกไปทางด้านขวาหรือด้านห้องโถงใหญ่นี่ซอมบี้น่าจะเยอะ ผมขอตรวจเช็คก่อน อันนี้สามารถเปิดได้ เปิดได้ไหมไม่ได้นะงั้นเดี๋ยวผมจะไปทางด้านขวา เราสามารถหมุนมุมกล้องได้อยู่นะ โอเค แต่มันจะหมุนแบบ fix นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยอาวุธอาวุธเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราจะสำรวจแถวนี้ก่อนนะฮะ เมื่อกี้รถขับมาอย่างรวดเร็ว อาจจะมีของอะไรซุกซ่อนอยู่ตามนี้ เราต้องระวัง เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมีกระสุนเห็นไหมหมดแล้วต้องค่อยๆฮะ การวิ่งมันทำให้เราเหนื่อยด้วยนะ แล้วพอเหนื่อยแล้วต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสักแป๊บหนึ่งอุ้ยนี่ไงนี่ไงน้องบี้น้องบี้เอาละเราต้องการอัญมณีมรกตไข่มุกอะไรมาเปิดตรงนี้สักอย่างป่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในก่อน ไอ้ตัวนี้มันตายแล้วใช่ไหมโอเคโอเค ทุกครั้งที่ตีก็จะเสีย stamina ด้วย10นะ เรามี stamina ทั้งหมด100อุ้ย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 มีตัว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 เดี๋ยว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 ใจเย็นนะเศษเศษเก็บของก่อนเก็บของก่อนกระสุนกระสุนถ้าเรายิงปืนตรงนี้มันจะอันตราย มันจะอันตราย มันจะอันตรายเพื่อน นี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เฮ้ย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 ทำไมเยอะทำไมเยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง้างรอง้างรอฮึบปุกปุกปุกไปดิปุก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยปุกปุกไปอีกปุกไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหโอ้ยโอ้ยนั่นไงโดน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 จนได้โดนจนได้โอ้โห เฮ้ยใครบอกเกมง่ายเกมนี้ไม่ง่ายนะครับคุณเอาล่ะตอนนี้เลือดผมเหลือ70เอาล่ะผมน่าจะต้องหาอะไรมารักษาตัวเองก่อนตอนนี้เรามียารักษาตัวเองอยู่1ชิ้นแล้วมั้งเดี๋ยวปิดตัวก่อนไม่ค่อยไว้ใจเลยแล้วตอนนี้จริงๆถ้าเมื่อกี้เราใช้อาวุธที่มีกระสุนยิงไปเลยนี่น่าจะดีปลอดภัยอุ๊ยประตูล็อกจากด้านในเดี๋ยวฮะขอสำรวจสินค้าก่อนตรงนี้มีอะไรเก็บได้บ้างไม่มีเลยอุ๊ยโอ้เมื่อกี้คือมันให้เป้าหมายคือเรายิงถังนี้ให้ระเบิดโอเคเราต้องค่อยๆย่องเข้าไปฮะตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นตัวใหญ่ตัวหนึ่งผมเปิดประตูไว้ก่อนดีกว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้วเริ่มไม่มั่นใจแล้วนั่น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 นี่ไงนี่ไงยิงไปที่หัวโอ้ยโอ้ย4 นัดเลยนะกว่าจะตายนะ กว่ามันจะตุยนี่มันถึกอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขอลองกินสมุนไพรเขียวก่อนนะโอเคฟื้นเลือดได้20นะสมุนไพรโอเคตรงนี้ได้รับโทนิกมา1อันโทนิกนี่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะช่วยให้ร่างกายสดชื่นห้องเก็บของเรามีแค่6ช่องเองเหรอนี่ไงอัญมณีมรกตเอาไปเปิดตรงนู้นใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะไปเราต้องค่อยๆก่อนเฮ้ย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 นี่ไงโอ้ยโอ้ยเยอะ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 อุ้ยอุ้ยเนี่ยตัวธรรมดา3ตัวที่ใส่เกราะนี่4โอเคถือว่าพอได้อยู่เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดเด้ช่องเก็บของเต็มฮะช่องเก็บของเต็มทำไงดีเดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดก่อนกระสุนปืนกระสุนปืนมีอะไรที่เราไม่ได้ใช้บ้างเอ่ยวิสารเคมีตอนนี้ที่เราจะไม่ได้ใช้ก็น่าจะเป็นวิทยุนี้หรือเปล่าวิทยุสื่อสารเดี๋ยวผมเอาของไปทิ้งก่อนแป๊บนึงนะตรงนี้เราน่าจะวิ่งได้อยู่เพราะด้านนอกไม่มีตัวฮะอันนี้โอเคเราใส่อัญมณีไปแล้วอันนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ได้หรือเปล่าโอเคทิ้งไว้ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะน่าจะยังไม่ได้ใช้แล้วทำไมมีเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ยอยู่ๆก็มีเสียงอะไรเฮ้ยมันหลอนนะเฮ้ยเพื่อนโอ้ปึ๊บอันนี้เราต้อง hacking เองเหรอปึ๊บปึ๊บไม่ได้ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยังไงอะเราต้องดีดให้นี้มันเลยไม่ใช่เหรอมันไม่อยู่อะเฮ้ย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 ศัตรูกำลังถาโถมเข้ามาถาโถมเฮ้ยเฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนเว้ยได้เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันถาโถมมาจากตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้ยเหนื่อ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 ยยิงยิงโอ้โหถาโถมมาจากตรงไหนวะโอ้โหผมกำลัง hacking ประตูอยู่ดีๆถาโถมเข้ามาเฮ้ยประตูด้านนู้นมันพังเข้ามาได้ด้วยโอ้โห ปึ๊บ hacking ยังไงล่ะประตูเนี่ย ต้องเร็วๆประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะตุยทันทีตุยทันทีเพื่อนตุยทันทีโอ้โหโคตรเหนื่อยผมบอกเลยผมเหนื่อยจริงนะเนี่ยเอาละผมได้ไข่มุกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมาอีกแล้ววะไม่ตัวมันเยอะเหลือเกินนิ่งหนึ่งนิ่งหนึ่งนิ่งหนึ่งโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยโบ๊ะเรียบร้อยฮะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โหเยอะเหลือเกินที่ตัวเมื่อกี้มายังปึ๊บขอกินหน่อยผมขอหน่อยโอ้โหชาร์จคือ the best ฮะเก็บวัสดุเราต้องเอาไปผสมของปึ๊บรอรอรอแล้วก็โบ๊ะไปหนึ่งทีโอเคผมจะไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตุยไม่ตุยไม่ตุยนี่สักทีหนึ่งตุยไปเรียบร้อยโอ้โห นี่ผมชักจะเครียดแล้วนะคุณเริ่มทำให้ผมเครียดนะเฮ้ยมีของมีของโอ้โหไม่มีอะไรเลยเฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่งลุกเป้าลุกเป้าขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อนกันลุกโอเคตรงนี้ประตูนี้เปิดจากด้านนี้โอเคปึ๊บตีได้เอ้ยนี่ไงตีได้โอเคตอนนี้ผมต้องโดบก่อนเลยโดบก่อน มาผมโดบขอโดบให้เต็มก่อนโอ้ไม่เต็มด้วยประเด็นเอาละตอนนี้เรารู้ว่ากล่องไม้นี่สามารถตีได้แล้วหนึ่งอย่างตามชั้นอะไรนี่ตีได้ไหมโอเคไม่ได้นะตอนนี้ผมเหลือเลือดอยู่85นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บไอเทมนี้ตรงนี้ก่อนของง้างไว้ด้วยของง้างไว้ด้วยมันอันตรายถังขยะนี้ตีได้ไหมไม่ได้เว้ยไอตัวนี้ตีได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงผมว่าแล้วผมว่าแล้วถ้ามันยังมีร่างกายอยู่มันต้องลุกขึ้นมาได้เป็นไงล่ะลุกได้จริงๆด้วย โอ้ my god เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ไหมเพื่อนโอ้ต้องการฟิลโอเคทางนู้นไปไม่ได้แต่ทางนี้ไปได้นะล็อกจากอีกด้านหนึ่งเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหมันออกมาจากข้างนอกนี่นี่เองโอ้ตามรูพวกนี้แล้วผมจะรีบไปแล้วก็ในนี้เราน่าจะสำรวจหมดแล้วนะคิดว่าเราน่าจะไม่ต้องกลับมาอีกไปปิดได้ครบ3เม็ดหรือยังวะปึ๊บโอเค มันจะจับคู่สียังไงอ๋อผมรู้ละเหลืองคู่กับน้ำเงินอย่างนี้เขียวคู่กับแดงใช่ไหมแล้วก็อันนี้คู่กับม่วงโอเคโอ้ easy จัดน้องพี่มาแล้วน้องอุ้ยเรามีระเบิดแล้วหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้หนึ่งตัวตรงนี้ใช่ไหมตามมาลวดตามมาลวดง้างรอง้างรอง้างรอก่อนง้างรอมาทีละเยอะๆหน่อยทีละน้อยๆมันไม่หมดสักทีโอ้ยโอ้ยหมดยังหมดยังหมดเถอะหมดเถอะลูกน้องลูกพี่กลัวแล้วลูกน้องอุ้ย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 กินสมุนไพรก่อนฮะโอเคตอนนี้ร่างกายผมต้องการสมุนไพรฮะ สมุนไพรทำให้เราสดชื่นหุยข้างบนนี่ถ้าเราเสียงดังนี่มันต้องลงมาแน่ๆเพราะมีอยู่ข้างบน2ตัวนี่ผมตีกล่องนี้ก่อนโบ๊ะโบ๊ะเศษวัสดุฮะโอเคแล้วตรงนี้มีสมุนไพรหนึ่งตีนี้ถึงไหมโบ๊ะถึงแต่ว่าเก็บไม่ถึงโอเคเราต้องเข้าไปด้านในประตูโอ้ my god OGM เราจะสามารถเก็บมันอย่างเงียบๆได้ไหมย่องเข้าไปย่องเข้าไปแล้วโบ๊ะไปหนึ่งทีและซ้ำไปอีกหนึ่งทีตรงนี้ต้องซ้ำด้วยตัวนี้ตัวที่นอนอยู่ตามพื้นนี่ไว้ใจไม่ได้มันลุกได้มันลุกได้เคลียร์เคลียร์แล้วผมจะค่อยๆเคลียร์เข้าไปแล้วกันนะเราไม่จำเป็นต้องเล่นแบบรีบร้อนนะค่อยๆเข้าไปตอนนี้ของเต็มอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากตรงไหนอีกโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วผมรอมาเฮ้ยเดี๋ยว ยกหลบยกหลบ มาสิมาตอนนี้ไม่กลัวตอนนี้ไม่กลัวเริ่มเป็นนะเริ่มเป็นโอเค easy มาดิหมดยังหมดยังไม่หมดก็มาน้องพี่ไม่กลัวหรอกนาโอเควันนี้เก็บกระสุนได้รัวๆนะฮะแต่ว่าตัวของปืนนี่ยังไม่เจอเศษผ้านี่น่าจะไปทำผ้าพันแผลได้หรือเปล่ามันบอกจะถาโถมเข้ามาถาโถมจากตรงไหนอีกโอเคฝั่งซ้ายผมเคลียร์อุ้ยน้ำหรือเปล่าน้ำสารเคมีฮะตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่นะโถงใหญ่นี่ของน่าจะเยอะนิดนึงหรือเปล่าพยายามส่องให้ทั่วๆโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไปก่อนโบ๊ะไปก่อน ผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆตีสะกิดไปโอเคโอ้ stamina คือหมดเร็วมากฮะนี่เติมกระสุนก่อนมาผมพร้อมเอามาดิมาสิซานตาคลอสซานตาคลอสนี่เอาของมาแจกนี่รู้จักไหมซานตาคลอสเอาไม้เบสบอลมาแจกเคลียร์ก่อนเคลียร์ตัวที่พื้นก่อนเลย มาตัวที่เดินเนี่ยมาโอเคสองไม้ฮะสองไม้แตกอยู่โอเคประตูนู้นไม่รู้ล็อกไหมแต่ว่าเดี๋ยวขอเดินสำรวจของอีกนิดนึงก่อนมุมนี้ไม่มีแล้วนะโอเคเรียบร้อยตรงนี้ออกไม่ได้สมุนไพรของแน่นฮะของเต็มฮะเก็บไม่ได้ฮะตรงนี้คืออะไรปึ๊บอันนี้คืออะไรอะฟิวโอ้ไม่นะช่องเก็บของเต็มมาผมอาจจะต้องกินอันนี้สักหนึ่งอันปึ๊บเพื่อเก็บฟิวต้องไปใส่ตรงห้องนู้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ตรงนี้มีสมุนไพรหนึ่งอันผมลองวิ่งก่อนไม่รู้จะมีตัวแถวนี้หรือเปล่าโอเคพอพอพอเดี๋ยวเหนื่อยเกินเปิดได้ไหมเปิดได้โอเค แล้วก็ต้องเอาฟิวมาใส่ตรงนี้ผมจำได้นี่ไงโอเคผมจะต้องทำให้ไฟมันไหลลงมาใช่ไหมโอเคอันนี้ไหลลงมาอันนี้ก็หมุนเป็นแนวตรงอันนี้มาหมุนมาทางนี้โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยชาร์จแล้วหวดชาร์จแล้วหวดชาร์จแล้วหวดโอ้โห บอกเลยว่า ต้องแบบโคตรใจเย็นเลยนะเร็วไม่ได้เลยฮะใจเย็นขั้นสุดอะเดี๋ยวผมเก็บสมุนไพรเขียวอีกหนึ่งอันก่อนตรงนี้แล้วก็กระสุนเรามีเยอะอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวถ้ามันมาเป็นฝูงรอบนี้ผมจะทำการเคลี้ยงระเบิดเข้าไปฮะเรามีระเบิดอยู่หนึ่งอันนะเอาละประตูสุดท้ายเปิดแล้วทีนี้ได้เวลาโอ้โหเยอะไหมนะเยอะไหมนะอุ้ยเหมือนจะเยอะปึ๊กปึ๊กเก็บของซ้ำไม่ได้ด้วยอาจจะต้องลองเคลี้ยงระเบิดเข้าไปเรียบร้อยเคลี้ยงเฮ้ยเคลี้ยงระเบิดเคลี้ยงระเบิดเข้าไปเพื่อนตุ้มดีโอเค ดีดีดีมาโดน damage ล่วงหมดล่วงหมดตรงนี้โอเคตรงนี้เคลียร์เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยหมาอย่าเข้ามาผมเคลียร์ระเบิดก่อนจะได้แบบประหยัดช่องอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนโอ้โหโดนได้ไงเนี่ยกินกันเลยกินกันเลยอันนี้คือดินปืนอ่ะเก็บไว้เอ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้คอนเทนเนอร์ลับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูใจเย็นกับพี่หน่อยโอ้โหมันไม่ใจเย็นกับผมเลยคุณพวกคุณดูดิมันไม่ใจเย็นกับผมเลยสักนิดนึงเอาล่ะตอนนี้ผมเจออาวุธอีกหนึ่งอันแล้วเรียบร้อยโอเคตัวนี้ตีไม่ได้นะฮะแล้วก็เช็คสินค้าก่อนโอเคเรามีของเต็มเรียบร้อยตรงนี้ถ้าเราเก็บอันนี้เราจะเก็บคอนเทนเนอร์ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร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 ค่อยๆเอาเท่าที่เอาได้กระสุนไปโอเครู้สึกจะหมดแล้วนะตรงนี้ผมว่าได้เวลาที่เราจะต้องเก็บปุ๊บคอนเทนเนอร์โอเคไปได้เวลาหนีเฮ้ยหนีหนีหนีผิดทางมันมามันมามันมาผมจะวิ่งอ้อมมาทางนี้ฮะเพื่อรถเพื่อรถโอเคศัตรูวิ่งมาศัตรูวิ่งมาแล้วเพื่อนปุ๊บแล้วก็ปิดปิดปิดโอเคแล้วผมจะรีบกลับโอเคโอเคโอเคผมจะต้องรอรถสตาร์ทด้วย6วิ5วิเฮ้ยเยอะไปเยอะไปเฮ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไปรถโอ้ยไม่ทัน ไม่นิดเดียวโอ้โหก้าวเดียวแล้วภารกิจผมล้มเหลวแค่1วินาทีสุดท้ายโอ้ไม่นะนี่ที่ผมตายแล้วผมจะถูกอัญเชิญมา <laughs> ทำภารกิจใหม่อีกรอบหนึ่งเลยถ้าผมตายโอเคอ๋อผมมี3ชีวิตแต่ผมตายได้แค่3ครั้งโอ้โหแล้วของที่เก็บมาหายจ้อยโอ้โหแล้วสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดโอ้โหกูเอ้ย เอาละประมาณนี้ถ้ากูที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยโอ้โห นี่ความทรมานของผมมันไม่เกิดผลเลยเหรอฮะท่านผู้การแล้วผมเสียวิทยุสื่อสารในนี้ไปด้วยวิเดียวเองอ่ะคุณวิเดียวเองนะคุณเข้าใจไหมเนี่ยวิเดียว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 